สวัสดีครับ ผมบอยราชานะครับ วันนี้ผมมาขอนำเสนอกล่อง Android นะครับ กับวิทยุเดิมของรถคันนี้นะครับ นี่ที่เราเห็นอยู่นี่คือเล่น YouTube นะครับ โดยผ่านกล่อง Android ตัวนี้นะครับ เสียบเพียงแค่สายเส้นเดียวนะครับ ก็คือเสียบทางสาย ยู เอส บี เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือการเสียบ ยู เอส บี ที่เราโหลดเพลงหรือว่าไฟล์วิดีโอก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ อ่า นี่คือหน้าตาของไฟล์วิดีโอนะครับ เราก็สามารถดูได้ด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าภาพชัดนะครับ สามารถ control volume ที่พวงมาลัยเดิมปกติไฟไม่โชว์ด้วยนะครับ ขอบอกนะครับว่าไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ เล่น Android สบายๆแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการทดสอบนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังว่าจะเป็นยังไง กวนระบบกับรถคันนี้ไหม งาน คือกล้องมองหลังนะครับ เห็นไหมครับว่า ไม่รบกวน ระบบเดิมของรถที่มีอยู่นะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกของรถคันนี้ ที่รถคันนี้นะครับ เป็นรถเกียร์คาร์นิวัลรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ลูกค้าสนใจที่จะติดต่อติดรถคันนี้นะครับ ก็สามารถสร้างความบันเทิงให้กับรถคันนี้ได้ด้วยนะครับน่ารถคันนี้ขอบอกนะครับว่าเป็นรถป้ายแดงเลย นะครับ อ่า เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยเขาเรียก Google Map นะครับ ที่มีอยู่แล้วของกล่อง Android ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นจอ Android หรือว่ากล่อง Android เนี่ย ต้องมีฟังก์ชันนี้นะครับ อ่า ให้ดูนะครับว่า Google Map ตัวนี้ เป็นยังไง แล้วที่สำคัญนะครับ Voice Control ได้ด้วย สั่งงานด้วยเสียงนะครับ เราจะสั่งงานไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้หรือในประเทศไทยนะครับ Google Map เนี่ยไว้เป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทางนะครับ แล้วก็ อยากจะไปไหนก็ไปได้ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะพาหลงด้วยนะครับ และที่สำคัญนอกจาก Google Map แล้วเนี่ย รถคันนี้นะครับ กล่อง Android ทำอะไรได้บ้าง สามารถโหลดอะไรได้บ้าง โหลดได้เยอะเลยครับ และที่สำคัญก็คือกล่อง Android เนี่ยสามารถติดรถอะไรบ้าง ต้องบอกว่ารถทุกคันที่มีจอเดิมที่มี Android Auto หรือ Apple CarPlay ในตัวรถนะครับ แค่นี้เองก็สามารถเดินทางด้วยความสบายใจแล้วนะครับ พบกันใหม่นะครับ กับบอยราชาครับ สวัสดีครับ